อ้าว โลครับ
ครับผม
วันนี้ นี่ครับนี่ครับ
นี่กบ
เราจะมาปล่อยกบ
กบอันนี้กบครับผม
ปลาดุกปลาไหล
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหลปลาไหลแล้วก็หอย
ปลาไหลกบ
กบหอย
หอยปลาดุก
เนี่ยปลาดุกเดี๋ยว
อ้าวปลาดุกไปแล้ว
เอาออกกระโดดออกตัวหนึ่งนี่
โดดออกตัว
นี่ไงเต่าด้วย
มีเต่าด้วยครับเต่าจะปล่อยเต่านะครับ
เต่า เดี๋ยวจับ มา
เดี๋ยวทิ้งกันนะทิ้งกันนะ
อันนี้เอา ไหล เต็มหนาเลย มาครับ ปล่อยปลาปล่อยปลา เอาตัวแรกมันมีสะพานนี่
ปล่อย ปล่อยป่าปล่อยเต่า
เพิ่นเอาออกบ่
สะพานเขาออก
ปกติมีสะพานตรงนี้นี่
มีสะพาน
เดี๋ยวก็สร้างดอกเอาเลยโยนเลย กำลังจะตกพี่น้อง
ฝนก็กำลังสิตก เต่ามันสิ
มา
หัวเต่ามันสิไปอยู่ได้บ่ฮะ
อยู่ได้
นี่เนาะ
เดี๋ยวมันก็นั่นเองมัน
ฮะ
เดี๋ยวมันก็เอียงก็
ลอยไปเองมันบ่
เดี๋ยวมันก็ลอยไปเองมันขึ้นได้หมดแหละ
ไอ้เต่าน้ำหรือเต่าบกนี่
อันนี้มันเป็นเตาทั้งบกทั้งน้ำ
อ๋อขึ้น
ไปทางไหนนี่พุ่นบ่
ฮะ
บนเตี้ยเนี่ยนะ พุ่นมั่งพุ่น อยู่ไหน สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้า
สาธุสาธุ ข้าพเจ้า
พร้อมครอบครัวได้มาปล่อยเต่านะปล่อยเต่าปล่อยปลา
ปล่อยเต่า ปล่อยปลาดุก
ปลาดุกแล้วก็มีกบปลาไหลมีกบนะครับผมนะ
ปลาไหล กบ หอยขม
หอยขมเพื่อเป็นสิริมงคลโอเคปล่อยเลย
ปล่อยเลยสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวา
ปล่อยเลยสาธุสาธุสาธุเจ้าที่ทางเป็นพยาน ใช่ฮะ เป็นพยาน
แม่น้ำคงคาเทพเทวดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายท่านที่มีหูทิพตาทิพย์จงรับรู้ส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกข้าพเจ้า
นี่ มาได้ไปได้ไหม
ได้ ทำบุญปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยหอยปล่อยกบขึ้นสู่ธรรมชาติบุญกุศลนี้
ไปแล้วหนึ่งตัว นี่เลย
ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญ
สาธุด้วย
และได้รับส่วนบุญส่วนกุศลสาธุบุญกุศลด้วยบุญในครั้งนี้
นี่ไปแล้ว
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาลูกขาเทวดา
สาธุ
ทั้งหลายทั้งปวงเจ้ากรรมนายเวรขอให้ท่านทุกท่านทั้งหลายทั้งปวงสรรพสัตว์น้อยใหญ่ได้ส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วยเท
นี่ สิาธุ
น และขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าที่สร้างบุญกุศล ปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติในครั้งนี้ไถ่ชีวิตสัตว์ทั้งหลายจากการเข่นฆ่าไปซื้ออยู่ในตลาดกลับมาครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวญาติมิตรเพื่อนสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้าจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่ง้ไปแล้ว
ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลและพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงมีแต่ความสุข ความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีปลาไหลนะ
ปลาไหลนี่เยอะมากแพงด้วยนะปลาไหลแพง
ปลาไหล ปลาไหลแพง
แต่วางข้างบนวางข้างบนเนี่ยมันไหลไปเอง ให้มันไหลไปเองนี่
มาปล่อยเนี่ยนะ
ปล่อย ปล่อยตรงนี้แหละ
นี่เลย
ปลาไหลเยอะมากซื้อปลาไหลเยอะมากข้าพเจ้าและครอบครัวปล่อยท่านคืนสู่ธรรมชาติ
นี่สาธุสาธุ
ขอให้ท่านโชคดีมีชัยขอให้ข้าพเจ้าโชคดีมีชัยเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะ
ตัวใหญ่ด้วยโอ้โห รวยรวยสาธุ
สาธุสาธุอ่ะเสียบอลใจบุญครับ
นี่เนื้อเหลือหอย
หอยขมครับปล่อยความขมขื่นทิ้งลงแม่น้ำ
แม่น้ำ
เนี่ยแหนเยอะด้วยแถวเนี้ย
อันนี้หอย
อยู่ที่วัดนะครับอยู่ที่วัดคลอง24นี่ครับ เนี่ยครับวัดเนาะ คลอง24นะครับแถวนี้กว้างใหญ่ไพศาลนะครับหนองน้ำใหญ่มากเป็นคลองเป็นหนองน้ำสองบ่อสองหนองน้ำใหญ่นะครับนี่ฮะปลาไหล
เนี่ยกำลังไปแล้วกำลังไปแล้ว
ปลาไหลมันชอบมากแบบเนี้ย
มันชอบตมไง
เนี่ย
ขี้โคลนน่ะ
ขี้โคลนเนี่ยนะฮะ
ภาษาอีสานเอิ้นขี้ตม
ขี้ตมขี้โคลนครับ อ่ะไปแล้วกบ
นี่
โคลนไปแล้วนี่ดุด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 
ดู มัน
มันชอบครับ
มันกำลังมุดเลยมันไม่ชอบหรอกน้ำอย่างนี้ไม่ชอบนะ
ดีกว่า
ดีแล้วมาปล่อยอย่างนี้นะมันชอบอย่างนี้นี่
นี่ขี้โคลนใต้ต้นไม้ใต้ต้นอะไรเนี่ย